สวัสดีครับ มาเรามาดูหนูน้อย หลังจากไปพักผ่อน สิบกว่าวันครับ กลับบ้านพักผ่อน ยังมาดูน้องๆ โอเค เริ่มสมบูรณ์แล้วน้องๆ นี่ ตัวนี้ก็น่ารักนะครับ ดูน้อง อืม อืม คิดถึงไหม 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 อืม ตัวนี้ก็สวยนะครับ น่ารัก น่าจะเป็นตัวผู้ตัวนี้นะครับ ตัวผู้ สวย อืม ไม่ได้เจอหลายวันเลยนะ เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอหลายวันเลย เนี่ย อันนี้ ทำไมดูซึมซึมจังนะ ทำไมดูซึมจังหืม หนูน้อย ทำไมดูซึมจัง ไม่ได้เจอหลายวันเลยนะ อืม นี่แม่ของหนูน้อยครับ ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อย ตัวน้อย ตัวนี้ผมชอบตัวนี้มากเลยครับ นี่ขนสวย ขนสวย ผมชอบมากตัวนี้ ขนฟูด้วย ไอ้เอาแล้วไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อไม่ใช่แม่เอาครับ เป็นไอ้ดื้อ มันโกรธนอนเลย ดูขนฟู ขนยาวครับ ตัวนี้ขนยาว น่าจะเป็นตัวเมียครับตัวนี้ ขนฟูขนยาว สวยครับ อันนี้ก็ขนฟูครับ สวย เป็นลูกผสมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็สวย ตัวลายก็สวย ใส่ถุงเท้าด้วย ดู ใส่ถุงเท้าด้วย อืม น่ารัก หนูน่ารัก ไปแล้ว ไม่กวนแล้ว ไม่กวนแล้วนะ มาดูหน้าก่อน เร็ว มาดูหน้าก่อนเร็ว อืม ดูหน้าก่อนเร็ว โอเคครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ